กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายฟอนสลับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับร้าน เจ็ดเจ็ดโซน ดอท เน็ต นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเป็นบริการเติม Robux แบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass นะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาสอนเติมแบบ วี ไอ พี Server กันนะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะครับ ไอ ดี ของผมเองเนี่ยมีพรีเมียมด้วยนะแล้วสามารถเติมได้นะครับใครที่มีพรีเมียมนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เรามาสอนเติมกันเลยโอเคก่อนอื่นนะครับเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะแบบว่าให้ล็อกอินอะไรสมัครก่อนนะครับก็อย่าลืมสมัครแล้วก็ล็อกอินด้วยนะจ๊ะพอล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้มาที่หน้าของการเติมเงินเลยนะครับเพื่อนๆอ่าซึ่งวิธีการเติมแบบ วี ไอ พี Server เนี่ยจะเป็น rate ห้านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูสักเท่าไหร่ดีเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเงินตัวเองก่อน <laughs> ดูเงินตัวเองก่อนนะครับว่าจะเติมเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวผมจะเติมสักห้าสิบบาทแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปที่มือถือนะครับแล้วก็เข้า True Money Wallet นะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในมือถือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับหาคำว่า หาคำว่าบัตรเติมเงินและของขวัญนะครับแล้วสไลด์มาทางขวานะครับเห็นคำว่าซองส่งซองของขวัญไหมครับกดเข้าไปเลยนะครับและกรอกยอดเงินที่ต้องการจะใส่ซองนะครับอ่าผมเติมไปห้าสิบบาทนะครับกดไปเลยและทีนี้เลือกประเภทการใส่ซองนะครับให้ปรับเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับกดตรงนี้นะอ่าเสร็จแล้วกรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับหนึ่งคนเท่านั้นนะครับย้ำหนึ่งคนเท่านั้นนะจ๊ะทำตามให้ถูกด้วยนะครับแล้วก็คำอวยพรจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับส่วนตัวแล้วไม่ต้องใส่แม่งโอเคสร้างซองของขวัญไปเลยครับผมทีนี้ มันขึ้นแบบนี้ให้กดยืนยันครับผมยืนยันเสร็จแล้วมันก็จะจะบอกเราว่าสร้างซองของขวัญสำเร็จนะครับกดคัดลอกลิงก์นี้มาเลยแล้วเอาลิงก์นี้นะครับไปใส่ในหน้าเว็บของการเติมเงินนั่นเองโอเคตัดเข้าไปเว็บในมือถือเลยละกันนะจ๊ะ โอเคตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเว็บแล้วนะครับเราก็เอาลิงก์นะครับผมวางใส่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวนะเลือกทั้งหมดก่อนอ่ะวางทับไปเลยนะครับแล้วก็คลิกเพื่อเติมเงินไปเลย เรียบร้อยครับผมสำเร็จห้าสิบบาทก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการไปกดซื้อ Robux กันเลยนะครับผมเย่ โอเคครับผมให้มาที่คำว่าเติม Robux นะครับแล้วกดคำว่า วี ไอ พี Server นะทุกคนเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากรอกชื่อในเกมของเราไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับกรอกจำนวนเงินครับผม อ่ามันก็จะบอกว่าผมจะได้สองร้อยห้าสิบ Robux นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับโอเคครับมันจะบอกว่านี่คือให้เราตรวจสอบข้อมูลก่อนว่าว่านี่ใช่โปรไฟล์ของคุณหรือเปล่านะครับโอเคนี่คือใช่ถ้าใช่แล้วให้กดคำว่า config game นะครับอ่าแต่ก่อนอื่นต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับไปที่ asset นะครับแล้วหาคำว่า private server นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น rate แล้วก็ตั้งราคาเป็นสามร้อยห้าสิบเจ็ด Robux เพื่อที่จะได้ Robux เข้าในบัญชีสองร้อยห้าสิบงงไหมคือให้เราปรับเป็นสามร้อยห้าสิบเจ็ดทำไมมันมีภาษีของมันครับทุกคนเอาเป็นว่าเขาบอกให้ปรับเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆเติมเยอะกว่านี้ก็คืออาจจะมีปรับมากกว่านี้ตรงนี้ไม่มีผลเสียอะไรครับปรับตามไปเลยนะโอเคเราก็ไปที่ config game กันได้เลยพอเรามาที่ config game เสร็จแล้วนะครับให้มาคำว่า asset นะครับอย่างที่เขาบอกในหน้าเว็บเลยเสร็จแล้วนะครับผมเลื่อนลงมา จะมีคำว่า private server นะครับ allow private server ไปเลยนะครับ ตรงนี้แล้วปรับเป็นเพจนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ให้ใส่จำนวนไปเลยครับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ โอเคผมก็ สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วทำการกด save นะครับอ้าวโอเค ทีนี้ผม save เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดคำว่ายืนยันการซื้อเลยครับ กลับมาที่หน้าเว็บยืนยันการซื้อไปเลย เสร็จแล้วก็ทำการซื้อ Robux สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็รอ ห้าถึงเจ็ด วันเพื่อที่จะให้ Robux มันเข้านะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมขอลองเข้าไปดูนะครับ สามารถตรวจสอบรายการได้นะครับ ว่าเข้าเมื่อไหร่เนาะ มันก็จะขึ้นบอกนะครับ นี่นะ pending ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ นั่นเอง ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเติม โอเค ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครงงตรงไหนก็สามารถสอบถามกันได้ แล้วก็ฝากไปอุดหนุนร้านน้องชายผมกันด้วยนะครับ ร้านน้องชายผมเอง ก็นั่นแหละครับ ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ